เนวข้อสอบคณิตประยุกต์ข้อที่ สิบเจ็ด รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วรูปหนึ่งมีเส้นรอบรูปยาว เจ็ดสิบสอง เซนติเมตร มีความสูง สิบสอง เซนติเมตร จงหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมรูปนี้ ลักษณะของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว หน้าตาแบบนี้ จะมีด้านยาวเท่ากันสองด้านครับ มีความยาวรอบรูปก็คือทั้งสามด้านรวมกันเท่ากับ เจ็ดสิบสอง มีความสูงก็คือ สิบสอง เซนติเมตร เข้าหมายถึงตรงนี้นะครับ ความสูง ข้อนี้โจทย์ต้องการจะรู้ว่าพื้นที่สามเหลี่ยมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็จับเข้าสู่พื้นที่สามเหลี่ยมได้เลยครับ พื้นที่สามเหลี่ยมมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน คูณด้วยสูง เริ่มแทนค่าลงไปนะครับ เท่าที่เรารู้ก่อนตอนนี้ก็คือ หนึ่งส่วนสอง คูณฐานเราไม่รู้ครับ คูณสูงโจทย์ให้ค่ามาแล้วก็คือ สิบสอง ต่อไปเราจะต้องไปหาฐานมา จากสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือ ความยาวรอบรูป ให้ทำการนึกตามนะครับ จะมีด้านยาวเท่ากันสองด้าน ขอกำหนดให้ด้านนี้คือ x ด้านนี้ก็ต้องคือ x ด้วยเช่นเดียวกัน แสดงว่าด้านนี้ก็คือด้านที่เหลือครับ จะยาวเท่าไหร่ครับ เราจะเอาความยาวรอบรูปทั้งหมดเป็นตัวตั้ง ก็คือ เจ็ดสิบสอง ลบด้วยด้านที่เหลือสองด้านครับ ทั้งสองด้านเนี่ยยาวด้วยกันก็คือ x ทั้งคู่เนาะ แสดงว่าต้องลบออกด้วย สอง x ต่อมาถ้าเราต้องการจะคิดแค่ครึ่งเดียวล่ะครับ ด้านนี้จะยาวเท่าไหร่ เราก็จะเอา เจ็ดสิบสอง ลบ สอง x เนี่ยมาหารสองครับ เดี๋ยวแยกคิดเนาะ เจ็ดสิบสอง ลบ สอง x ทำการหารสองหรือว่าส่วนสอง เอาแม่สองตัด สอง หนึ่ง สอง เจ็ดสิบสอง นะครับ ก็คือ สามสิบหก แล้วก็สองตัดสองตัวนี้ด้วยได้หนึ่ง เราจะได้ว่าแค่ครึ่งเดียวตรงนี้จะยาวเท่ากับ สามสิบหก ลบด้วย x ต่อมาให้ทำการวาดรูปสามเหลี่ยมแค่ครึ่งเดียวมานะครับ ความยาวตัวนี้หามาแล้ว ก็คือ สามสิบหก ลบ x ด้านนี้ก็คือ x แล้วก็ส่วนสูงก็คือ สิบสอง มุมตัวนี้คือมุมฉากจับเข้าสู่ทฤษฎีบทปีทาโกรัสครับ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวกด้วย b ยกกำลังสอง c คือด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ x x ยกกำลังสองเท่ากับ a กับ b คือด้านประกอบมุมฉาก ด้านหนึ่งก็คือ สิบสอง สิบสองกำลังสองบวกด้วยส่วนอีกด้านก็คือ สามสิบหก ลบ x ทั้งหมดยกกำลังสอง ข้อนี้จะต้องใช้สูตรของกำลังสองสมบูรณ์ครับ จำสูตรกำลังสองสมบูรณ์ได้ไหม หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองมีค่าเท่ากับหน้ากำลังสองลบสอง หน้าหลังบวกด้วยหลังยกกำลังสอง x กำลังสองเท่ากับ สิบสองกำลังสองเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บวกกับ สามสิบหก ตรงนี้เปรียบเสมือนเป็นหน้านะครับ ลบกับ x ตรงนี้เปรียบเสมือนเป็นหลัง จับเข้าสูตรเลยครับ หน้ากำลังสองก็คือ สามสิบหกกำลังสอง ได้เท่ากับ หนึ่ง สอง เก้า หก ลบ สอง คูณหน้าคูณหลัง สอง คูณ สามหก คูณ x ได้ลบ เจ็ดสิบสอง x บวกหลังยกกำลังสอง หลังก็คือ x ยกกำลังสองก็ได้เป็น x ยกกำลังสอง สังเกตว่าฝั่งซ้ายก็มี x กำลังสอง แล้วก็ฝั่งขวาก็มี x ยกกำลังสอง เวลาที่มันย้ายข้างมาหากัน มันจะจับลบกัน แล้วมันจะหายไปครับ ดังนั้นเราจะสามารถตัด x กำลังสองได้เลย ทำการย้ายลบ เจ็ดสิบสอง x มาทางซ้ายมือครับ จะได้ เจ็ดสิบสอง x มีค่าเท่ากับ หนึ่งสี่สี่ บวก หนึ่งสองเก้าหก จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ x จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ ส่วนด้วย เจ็ดสิบสอง ตัดทอนได้เนาะ โดยใช้แม่ เจ็ดสิบสอง ได้เลยครับ จะได้ไว เจ็ดสิบสอง หนึ่ง เป็น เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง สอง เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แล้วก็เติมศูนย์มา x จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ ความยาวของฐานในตอนแรก ก็คือ เจ็ดสิบสอง ลบ สอง x เรารู้ค่า x มาแล้วใช่ไหมครับ ให้นำค่า x เท่ากับ ยี่สิบ มาแทนลงไปครับ เท่านี้เราก็จะได้ความยาวของฐานมา เจ็ดสิบสอง ลบ สอง x แทนค่า x ลงไปเนาะ เจ็ดสิบสอง ลบ สอง x ที่หามาได้ก็คือ ยี่สิบ เจ็ดสิบสอง ลบกับ สอง คูณ ยี่สิบ ได้ สี่สิบ เจ็ดสิบสอง ลบ สี่สิบ ได้เท่ากับ สามสิบสอง ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่าฐานเนี่ยมีค่าเท่ากับ สามสิบสอง แทนค่าลงไปเนาะ หนึ่งส่วนสอง คูณฐานครับ คือ สามสิบสอง คูณด้วยสูงก็คือ สิบสอง ตัดทอนเนาะ สอง หนึ่ง สอง สิบหก สิบหก คูณกับ สิบสอง ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นั่นเองครับ ตอบข้อที่สี่ ถ้าหากว่าน้องๆได้รับฟังกันจนมาถึงตอนนี้ ผู้สอนก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งมากๆเลยครับ ที่เราได้มีการเรียนรู้ไปด้วยกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ